นี่คือ map ผจญภัยใน Minecraft ฮะที่ใช้เทคโนโลยี Ray Tracing ฮะทำให้ภาพเกม Minecraft สวยมากกว่าเดิมฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นสิ่งที่เรียกว่า Ray Tracing หรือภาพเกม Minecraft แบบสวยๆกันนั่นเองฮะซึ่งแบบนี้นะมีชื่อว่า Aquatic Adventure นะฮะแล้วตอนนี้ผมใช้การ์ดจอ NVIDIA RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ อยู่ใช่ไหมฮะแล้วแบบนี้สร้างโดย NVIDIA ฮะถ้าใครที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA แล้วเล่นแบบอันนี้เนี่ยฮะภาพเกมเนี่ยฮะจะเป็นแบบ Ray Tracing ฮะคือแสงมันจะสวยมากๆฮะซึ่งเราไปเริ่มเลยละกันนะครับโอเคเยี่ยมเย้ ซึ่ง Ray Tracing เนี่ยฮะมันก็คือเหมือนแบบเป็นการจำลองแสงแบบอย่างสวยงามฮะอย่างข้างบนตรงนู้นโอเคครับอุ้ยคิดถึง Ray Tracing จังเลยผมไม่ได้เล่น Ray Tracing มานานแล้วคือ Ray Tracing เนี่ยฮะมันอยู่ใน Minecraft Bedrock ไงเข้าใจป่ะฮะแล้วปัญหาคือผมเล่น Minecraft Java Edition นั่นแหละฮะก็เลยแบบเออไม่มีโอกาสได้เล่น Ray Tracing สักเท่าไหร่นะฮะซึ่งเราเริ่มแบบมาปุ๊บโอเคมีความสวยงามตอนนี้เราอยู่ใต้ท้องทะเลเราเป็นอาควาแมนฮะเราขึ้นไปข้างบนนิดนึงไหนดูซิแบบนี้เขาให้เราทำอะไรบ้างแวบโอ้โหนึกว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ <laughs> เออแบบแบบมันก็มีความสวยงามอ่ะใช่ไหมฮะเห็นป่ะแต่ว่ามันน่ารำคาญไอ้เจ้าเอฟเฟกต์ หายใจใต้น้ำเหมือนกันนะเนี่ยฮะซึ่งแสงมันก็มาจากข้างบนถูกต้องป่ะฮะส่องมาข้างล่างเห็นป่ะฮะเป็นลายแบบผิวน้ำอย่างชัดเจนฮะอู้ and aquatic adventure นะฮะการผจญภัยใต้ท้องทะเลนะฮะก็เขาบอกว่าอย่าลืมเปิด Ray Tracing ด้วยซึ่งตัวเนี้ยเราก็เปิด Ray Tracing เป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะตัวเนี้ยมันเหมือนแบบภาพปกติใช่ไหมฮะถ้าเกิดสมมุติเราปิด Ray Tracing อ่ะภาพจะเป็นยังไงดีดนิ้วดีดนิ้ว และนี่คือภาพปกติแบบไม่ได้เปิด Ray Tracing เห็นความแตกต่างใช่ไหมฮะนั่นแหละฮะ Ray Tracing มันทำให้เกมของเราเนี่ยฮะสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยอ่ะเห็นตรงนี้เห็นป่ะฮะอ่ะมันไม่ได้เปิด Ray Tracing ใช่ไหมเดี๋ยวเราเปิด Ray Tracing กันดีกว่าฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วอีกรอบหนึ่งฮะ เนี่ยมันเหมือนแบบมันคนละเกมเลยเห็นป่ะฮะอ่ะสมมุติเราต้องไปตรงทิศทางไหนเนี่ยแป๊บหนึ่งนะฮะติ๊กตอกติ๊กตอกโอ้ยฟินเวอร์ทำไมมันระยะการมองมันจะสั้นๆนิดนึงนั่นแหละฮะมันดูแบบว่าโอเคเราควรจะทำไงดีฮะอ่ะเราว่ายข้างล่างแล้วกันนะฮะอ่ะเสพบรรยากาศใต้แห่งท้องทะเลแล้วกันฮะคือเราเป็นอควาแมนใช่ไหมอ่ะนั่นแหละฮะเราก็ว่ายน้ำไป ว่ายน้ำไปและในน้ำบริเวณตรงนี้นั่นแหละที่มันเสมือนจริงอีกหนึ่งอย่างคือเวลาเรามองขึ้นไปเหนือผิวน้ำเวลาเราอยู่ในน้ำนะมองขึ้นไปเหนือผิวน้ำใช่ไหมฮะมันจะมีการสะท้อนภาพกลับลงมาข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะฮะมันสะท้อนภาพข้างล่างอย่างนี้นั่นแหละฮะฟินเวอร์คือถ้าเป็น Minecraft Shader ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ได้สะท้อนแสงลักษณะคล้ายแบบนี้ใช่ไหม shader มันจะแบบมีการแบบสะท้อนแสงแบบมั่วซั่วนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ไอ้เจ้า Ray Tracing เนี่ยฮะมันเป็นการแบบยิงแสงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วดูบรรยากาศสิฮะโอ้โหดูดีเหลือเกินโอ้โหตัวละครเรายังสะท้อนแสงครับสุดยอดเออนั่นแหละผมยังไม่ได้ใส่ skin ผมขี้เกียจนะฮะเอาเย้ เงา งามน้ำก็มีความฟินเวอร์ถ้าเป็นใน shader อะไรประมาณเนี้ยน้ำมันจะแบบพลิ้วเยอะๆใช่ไหมอันนี้มันก็จะแบบอ่ะ เรียบๆเงียบสงบ เอ เอส เอ็ม อาร์ จริงๆผมเป็นคนไม่ชอบ เอ เอส เอ็ม อาร์ หรอกโอเคครับกลับมาเรื่อง Minecraft ของเรากันต่อฮะโอเคนี่เห็นป่ะฮะตัวนี้มันมีบันไดอ่ะเราก็เดานะเขาจะให้เราเดินขึ้นไปนะฮะน่าจะใช่แหละมั้งน่าจะ มันก็ต้องขึ้นไปแหละฮะคือเราไม่รู้จะไปไหนแล้วใช่ป่ะล่ะฮะอ่ะแล้วก็คนทำแบบเขาก็อารมณ์ดีนะฮะเราว่ายน้ำมาจึ๊กๆเดินขึ้นบันไดนะฮะโอเคครับเดินขึ้นบันไดจึ๊กๆๆๆและอันนี้ น้ำอีกแก คือมันแบบย้ายน้ำจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะฮะโอเคครับกลับไปดูความสวยงามกันต่อซึ่งความสวยงามในณจุดตรงนี้ถ้าสังเกตดีๆมันจะมีเรื่องของการหักเหของแสงเห็นป่ะฮะนี่หักเหของแสงยังไงเห็นป่ะฮะตรงเนี้ยมันมีความโค้งเห็นป่ะแวบเพราะอะไรเหมือนแบบน้ำมันหักเหของแสงอะเออผมก็ไม่รู้จะทำยังไงผมไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ผมอธิบายไม่ได้ครับแวบปุ๊บ โอเคเนี่ยเห็นป่ะมันเป็นแท่งตรงๆใช่ไหมอ่าแท่งตรงๆแต่พอเราไปข้างหลังตรงนี้เสร็จปุ๊บหักเหของแสง มันโค้งได้ โอเคกลับมาเรื่องของเรากันต่อฮะปวดคอมากเลยฮะนอนตกหมอน อ่ะตรงนี้ก็โอ้ซึ่งตรงนี้นะถ้าเกิดสมมติใครที่มี Ray Tracing นะแล้วแบบทำแบบตู้ปลาขนาดย่อมอะไรอย่างงี้เห็นป่ะฮะมันก็มีความสวยงามเช่นตรงนี้เนี่ยอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยน้ำมันตื้นเนาะใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดสมมติเรากระโดดลงไปตึ้งน้ำลึกนะนั่นแหละฮะหักเหของแสงฮะมันก็เลยเหมือนแบบเออน้ำดูตื้นเขินอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับเราเริ่มกันเลยแล้วกันฮะแล้วเราต้องทำอะไรเนี่ยฮะเราต้องโดดลงไปใช่ไหมอ่าลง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  โอ้โหเกือบตายแมวอ่ะ ไหนนี่เอ๊ะ อ่ะอ่ะแป๊บหนึ่งนะโอเคครับโอเคครับมันไม่โดน redstone นะโอเคครับตอนนี้เรา teleport มาสักที่หนึ่งแล้วก็มีแสงนะฮะโอ้ แสงแบบนี้เนี่ยฮะน่าจะเป็นแสงอาทิตย์ฮะที่ผ่านกระจกสีเหลืองมาฮะมันก็เลยให้แสงสีเหลืองแบบนี้นั่นเองฮะเพราะว่าปกติแสงอาทิตย์เนี่ยฮะมันจะเป็นสีขาวใช่ไหมฮะโอเคอ่ะเดินทางไปกันต่อเลยนี่อะไรฮะ อ่ะแสงอีกแล้วซึ่งแสงเนี่ยฮะมันผ่านกระจกสีเหลืองมาใช่ไหมฮะแสงกระทบตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วหลังจากนั้นฮะมันก็สะท้อนมาที่กำแพงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ซึ่งไอ้เจ้า Ray Tracing เนี่ยฮะมันจะทำให้แสงในเกมของเราเนี่ยมีหลายสีมากกว่าเดิมปกติใน Minecraft เนี่ยมันจะมีแสงสว่างแค่เพียงสีเดียวใช่ไหมก็คือแสงสีขาวใช่ไหมฮะแต่อันนี้นี่แสงสีเหลืองสะท้อนมาแวบแล้วมันก็กระจายไปทั่วห้องเห็นปะฮะทางห้องกลายเป็นสีเหลืองหมดเลยอ่ะด้านซ้ายบนมีข้อความว่า objective ให้ตามหา monument นะฮะ monument ซึ่งก็ ก็โอเคครับป้ายเขาก็เขียนอยู่แล้วนะฮะไม่น่าถามนะฮะโอเคครับเราก็ไปกันเรื่อยๆ monument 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 ข้างหน้านั้นใช่ไหมฮะโอเคดูมีความน่าสนใจฮะน่าจะมีของอะไรอยู่ในกล่องอะลองดู ซึบ Welcome to the monument ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ตรงเนี้ยฮะให้เก็บไอเทมทั้งหมดสามชิ้น ซึ่งไอเทมสามชิ้นเนี่ยมันก็จะซ่อนอยู่ในกล่องอ่าฮะให้เอามาใส่ในกล่องตรงนี้เพื่อเปิดใช้งาน มัน monument มันเรียกว่าแมวอะไรนะอ่ะอนุสาวรีย์เหรอไม่ใช่อ่ะ <laughs> monument อนุสาวรีย์เออฮะแล้วแต่จะเรียกแล้วกันเอาเป็นว่าเหมือนแบบแท่นแมวอะไรสักอย่างนั่นแหละฮะเขาบอกให้เอาของมาใส่ในนี้ซึ่งในนี้ไม่มีอะไรนะฮะเราต้องหาของมาใส่ซึ่งไอ้เจ้า Ray Tracing อะฮะผมก็สาธิตให้ดูทุกคลิปแล้วฮะสาธิตอีกสักคลิปหนึ่งจะเป็นอะไรไปนะฮะนี่คือไฟฉายฮะในคลิปนี้ผมสัญญาผมจะไม่ซื่อบื้อส่องไฟฉายใส่หน้าตัวเองอะฮะโอเคครับปิดไฟครับสุดยอดฮะนี่คือไฟฉายถูกต้องไหมฮะอ่านั่นแหละฮะพอเราเปิดไฟปุ๊บแบบนี้อ่ะมันก็คือสว่างปกติถูกต้องไหมฮะนี่แล้วถ้าเกิดสมมติผมเอาขออนุญาตเอาไมโลคิวบนะฮะ <laughs> นั่นแหละฮะฉายไฟไปที่สีเขียวแบบนี้นะ เห็นป่ะฮะหน้าผมจะกลายเป็นสีเขียวเพราะอะไรฮะคือแสงสีเขียวเนี่ยฮะจากหอเนี่ยฮะมันสะท้อนเข้าหน้าผมนั่นแหละฮะอันนี้เขาเรียกว่า Ray Tracing มันจะสะท้อนแสงจริงๆสีของแสงนั้นจริงๆหรืออีกหนึ่งอย่างก็ได้ฮะอันนี้คือกล่องลูกอมนะฮะมันเป็นสีแดงใช่ไหมอ่ะเราฉายแสงเข้าไปฟึบอะไรอย่างนี้เห็นป่ะฮะหน้าผมก็จะกลายเป็นสีแดงอ่านั่นแหละฮะ Ray Tracing ไงจากแสงฟึบกระทบกับกล่องสีแดงปุ๊บเข้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ตายอีกแล้วบ้านี่อืม โอเคฮะเรากลับไปที่เกมของเรากันต่อฮะแหมต้องอธิบายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า Ray Tracing คืออะไรฮะนี่ก็แสงสีเหลืองสะท้อนมาปุ๊บเข้ารอบๆข้างตรงนี้ก็เลยกลายเป็นสีเหลืองไงฮะ shader ธรรมดาทำไม่ได้นะฮะ โอเคแล้วเขาให้เราทำอะไรต่อมัวแต่คุยเนี่ยบอกแล้วอย่าชวนคุยเนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ยเขาให้เราตามหา item ลึกลับใช่ไหมฮะโอเคฮะเราก็มา item บริเวณด้านนี้ก่อนละกันนะฮะอ่าแสง เสมือนจริงสุดยอดเขาบอกว่าเหมือนข้างหลังกระจกเนี่ยฮะมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่ง แล้วมันมีแมวอะไรอะข้างหลังกระจกมันมีอะไร ก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเอ๊ หรือเราอาจจะต้องไปทางอื่นก่อนหรือเปล่าฮะเพราะว่าเรามองไม่เห็นจริงๆอ่ะคือมันสะท้อนออกหมดไงใช่ไหมถ้าเกิดสมมติเราปิด Ray Tracing อะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็จะมองเห็นใช่ไหมฮะว่ามันมีอะไรข้างหลังแต่ว่าเนี่ยเรามองไม่เห็นและดูจากสภาพเหมือนฝนในเกมไหมครับจะตกใช่ <laughs> ฝนตกจริงๆด้วยแสงหายไปแล้วไม่นะเราทำไงดีอ่ะอยากเปิดแสงอ่ะเราเป็นคนอยากได้แสงโอเคฮะตอนนี้ฝนหยุดเรียบร้อยฮะไปเดินทางกันต่อดีกว่าโอ้โหมันช่างแสบสว่างซะเหลือเกินนี่เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติต้องการความช่วยเหลืออะไรเงี้ยหรือต้องการตัวช่วยให้เหยียบบน pressure plate อ่ะโอเคครับลองเหยียบดูสิฮะเขาจะบอกอะไรเราฮะมันมีของซ่อนอยู่ในกล่องสามกล่องอันดับแรกมันอยู่ข้างหลังประตู obsidian อ่ะ แล้วก็อีกอันนึงคืออยู่บนเรือแล้วก็อีกอันนึงคืออยู่ในถ้ำใต้น้ำเอาแล้วฮะสนุกสนานกันแล้วเราจะไปด้านไหนกันก่อนดีฮะซ้ายขวาซ้ายขวาโอเคครับไปข้างหน้าก่อนแล้วกันนะฮะ เอาโอเคฮะข้างหน้าไปไม่ได้ขอโทษ Obsidian door is too heavy to move ประตู Obsidian หนักเกินไปโอเคครับเราไปทางอื่นก่อนก็ได้ฮะไปทางอื่นไปทางไหนฮะมาทางนี้แล้วกันครับตึ๊ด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 อุ๊ อุ๊ อุ๊มันคืออะไรมันคือมันคือไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็จะทำแบบไว้ทำเพื่อ NVIDIA NVIDIA อย่างที่บอกฮะแบบนี้ฮะสร้างโดย NVIDIA เพื่อให้คนที่ใช้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ของเขาเนี่ยฮะเออคนที่ซื้อการ์ดจอเขาอะฮะสามารถเสพบรรยากาศภาพสวยงาม Minecraft แบบนี้ได้ฮะซึ่งซึ่งเราต้องไปตรงไหนต่อนะฮะโอเคฮะเรามาตรงนี้ไหนดูซิมีคันโยกน่าสนใจโอเคครับลองโยกคันโยกปึ๊บคุณได้ยินเสียงกระจกแตกอยู่ห่างๆกระจกใช่ไหมฮะกระจกตอนแรกแน่เลยโอเคครับเราเราวิ่งกลับไปครับวิ่งกลับไปมันเหมือนมันเป็นแบบ puzzle อะไรเงี้ยนะเราจะต้องแก้ไขปริศนาซึ่งระหว่างที่แก้ไขปริศนาก็แสบตากันนิดนึงนะฮะเอ้าแสงสว่างดีจังเลยว่าไปว่ามาเราลองปิด Ray Tracing ดูดีกว่าฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดิดนิ้วฮะ และนี่คือสภาพแบบไม่มี Ray Tracing ฮะมันดูแบบ basic ของ Minecraft ดีอะใช่ป่ะล่ะฮะ basic ของ Minecraft คือยังไงอ่ะเวลาเรายืนตรงนี้ใช่ไหมฮะมันสว่างตัวละครเราก็จะสว่างพอเรามาจุดที่มืดตัวละครเราก็จะมืดใช่ไหมฮะอ่ะไปเปิด Ray Tracing อีกรอบหนึ่งดิดนิ้ว และ Ray Tracing ของเราก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะให้สังเกตตรงนี้นิดนึงฮะว่าเนี่ยคือ Ray Tracing จริงๆเวลาเราหันหน้าเข้าหาแสงถูกต้องป่ะฮะข้างหลังเราเนี่ยจะมืดสนิทแต่ข้างหน้าเราเนี่ยจะสว่างเห็นป่ะฮะแล้วตัวละครเราเนี่ยก็จะออกเหลืองๆนิดนึงก็คือตามสภาพแบบสีของแสงเลยอะไรเงี้ยพอเราหันหลังให้หาแสงอู้โหหน้ามืด <laughs> น่ากลัวจังนั่นแหละฮะพอเราหันหลังให้แสง ด้านของตัวละครที่ไม่โดนแสงมันก็จะมืดนั่นแหละฮะแต่เมื่อกี้มันมืดแบบน่ากลัวไปนิดนึงอะเนี่ยเอ้ยสวัสดีแสงวืบหน้ามืดหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมเราจะทำอะไรนะอ๋อใช่ไปหากระจก คุยเพลินนิดนึงนั่นไงประตูข้างหน้าเปิดแล้วนะฮะกระจกมันแตกไปแล้วโอเคครับไปดูซิก่อนหน้านี้แถวแถวนี้มันมีกระจกใช่ไหมเนี่ยแถวแถวตรงเนี้ยใช่ไหมตรงตรงแถวแถวเออนั่นแหละฮะคุณครูว่ามันมีกระจกนี่ไงมันเปิดแล้วโยกขันโยกอะไรต้องเปิดสักอย่างได้ยินเสียงประตูหนักๆเปิด ประตู obsidian โอเคครับไปไปเอาประตู obsidian กันดีกว่าฮะข้างหลังประตู obsidian น่าจะมีของดีอยู่แหละมั้งนะน่าจะเป็นของที่เราต้องการผมลืมเปิดไฟไม่นะเล่นมืดๆมาตั้งนานไม่เตือนกันเลยนะฮะหมดแต่ชวนคุยใช่ไหมนั่นสิฮะโอเคเปิดแสงปัก พอดีผมต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการเปิดไฟฮะเขาเรียกไงระบบไฟบ้านผมมันไม่ธรรมดาโอเคครับ แสบตาดีจริงๆเลยและข้างหน้าประตู obsidian ก็เปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไหนดูซิ คือแสงมันสว่างนิดนึงฮะข้างล่างมันอ๋อมันมันมันคือน้ำใช่ไหมมันคือน้ำใช่ไหมอ่ามันคือน้ำโอเคครับลงมาข้างล่างอ่า มีความสวยงามอีกแล้วแป๊บหนึ่งนะฮะแสง แสงจากข้างบนมันทะลุลงน้ำมาข้างล่างได้ด้วยโอเค ได้ตัว R มานั่นเองฮะผมเดานะน่าจะเป็นข้อความเกี่ยวกับการ์ดจอแน่ๆเลยเพราะอะไรฮะอุ๊ย ไม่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  ทำไมคนทำแบบเขาไม่ใส่ยาหายใจให้เราเนี่ยฮัลโหลโอเคเราได้อันแรกมาเรียบร้อยฮะเราเอาไปใส่เลยแล้วกันฮะซึ่งเราก็จะต้องวิ่งไปใส่นะฮะวิ่งไปวิ่งไปเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดิดนิ้วฮะ นี่แหละฮะห้องนี้แหละฮะใส่เข้าไปเลยตัว R ปิ้วนะฮะลองดูสิฮะติ้งตอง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 ตัว R activate นี่ไงฮะมีแสงสีเขียวแล้ว R ใช่ไหม R อีกตัวหนึ่งคืออะไรตัว T X โอเคครับตามยี่ห้อการ์ดจอเลยนะ อาร์ ที เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ยี่ห้อดิมันคือรุ่นอะนะแบบเออ อาร์ ที เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละฮะโอเคเดี๋ยวเราจะต้องไปทางที่เหลือก่อนนะฮะเราจะไปซ้ายหรือเราจะไปขวาดีฮะเราไป ไปซ้ายแล้วกันโอเคฮะไปด้านซ้ายฮะติงต้องตังต้องต้องต้องซึ่งด้านซ้ายตรงนี้เอาอีกแล้วนะฮะ <laughs> ลงน้ำอีกแล้วโอเคครับก็เสมือนจริงเหมือนเดิมนะฮะแสงมากระทบเห็นป่ะฮะผิวน้ำก็มีแสงข้างล่างตัวนี้ก็แสงสามารถทะลุผ่านได้ด้วยเช่นกันนะฮะโอเคครับลงไปข้างล่างอ่ะเมื่อกี้เป็นแสงสีเหลืองตอนนี้เป็นแสงสีฟ้าเรียบร้อยก็สวยไปอีกแบบซึ่งโดยส่วนตัวผมชอบแสงสีฟ้านะฮะสวยดีแสงสีฟ้าหรือแสงสีขาวเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบเออมันมีความ modern อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสีแบบเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเห็นแล้วแบบเอออยากจะหลับนะฮะซึ่งตอนเนี้ยเรากำลังอยู่ในเขาวงกตใต้น้ำซึ่งเขาวงกตก็โอเคครับเราก็กำลังงมหาทางอยู่ใต้มหาสมุทรจริงๆเราไม่ต้องดำก็ได้นะเนี่ยเห็นป่ะฮะเราอยู่ข้างบนตรงนี้เราก็สามารถเดินเดินว่ายๆได้เออแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแหละอ่ะต้องต้องดำน้ำ โอเคครับตรงนี้มันมีทางขึ้นมาตรงนี้มีทางขึ้นโอเคครับขึ้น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 เงาสะท้อนกับผิวน้ำอ่ะไปขึ้นขึ้นขึ้นเล่นเยอะๆมันก็อาจจะแบบมึนๆนิดนึงฮะถ้าเกิดใครที่ไม่ชินอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมติใครที่เล่นแล้วก็จะรู้สึกว่าแบบกลับไปเล่นปกติไม่ได้แล้วภาพมันสวยมากเลยมันฟินเวอร์นะฮะลองปิด Ray Tracing กันดีกว่าฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดินิวฮะ และนี่คือสภาพปิด Ray Tracing เห็นป่ะฮะภาพมันก็จะแบบโอ้โหไม่น่าตื่นเต้นเลยนะฮะไปเปิด Ray Tracing กันอีกรอบหนึ่ง และปัญหาของเราต่อไปคือกล่องมันอยู่ตรงกลางแล้วเราจะไปเอากล่องยังไงเอากล่องยังไงเอากล่องยังไงเราจะเอากล่องตรงนี้ป่ะฮะกระโดดขึ้นไปตรงนี้ป่ะฮะตรงนี้ป่ะตรงนี้ใช่เหรอไม่ใช่นะตรงนี้มันไกลเกินไปฮะมันจะต้องมีสักทางหนึ่งสินะต้องมีสักทางต้องมีสักทางตรงนี้แล้วกันฮะนี่ฮะกระโดดขึ้นไปแบบนี้แบบนี้โอเคครับไม่รู้เหมือนกันว่าขึ้นอย่างนี้หรือเปล่าโอเคครับเปิดกล่องแวบได้ตัว X นะ อาร์ ที เอ็กซ์ โอเคครับเราข้ามตัว T ไปตัวหนึ่งฮะเราเราเราลงไปข้างล่างได้ไหมฮะ Jump down to return อ่ะโอเคแหม ลงดีๆไม่เป็นอยู่ไหนเนี่ยเราอยู่ที่ไหนอ๋อเรากลับมาจุดเริ่มต้นอ๋อโอเค ซึ่งเราจะเอาตัว X ไปใส่เลยไหมฮะเราอย่าเพิ่งเอาตัว X ไปใส่แล้วกันฮะไปหาตัว T ก่อนแล้วกันมันจะได้แบบเรียงลำดับ อาร์ ที เอ็กซ์ อะไรอย่างนี้โอเคฮะซึ่งข้างหน้าไปแล้วซ้ายไปแล้วเหลือด้านขวาฮะซึ่งด้านขวานะฮะถ้าให้เดานะน่าจะเป็นถ้ำถ้ำอะไรนะถ้ำถ้ำน้ำแข็งมั้งฮะที่เขาได้บอกใบ้ๆเรามานะฮะถ้ำน้ำแข็งน้ำแข็งจริงหรือเปล่า น่าจะถ้ำน้ำแข็งแหละนะฮะมีแสงอันน้อยนิดซึ่งมันมืดมากๆเลยใครนะที่บอกว่าแบบเออเกม Minecraft เนี่ยฮะสเปคกากอะไรอย่างงี้หรือแบบภาพไม่สวยนะฮะให้เขามาเปิด Ray Tracing สิฮะรับรองฮะรู้เรื่องนะฮะคอมร้อนเป็นไฟอะบอกเลยคือการที่จะเปิด Ray Tracing เนี่ยฮะแนะนำให้ใช้พวกแบบสามศูนย์เจ็ดศูนย์เป็นต้นไปนะฮะถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยฮะเดี๋ยวมันจะประมวลผลไม่ไหวนะฮะแล้วตอนนี้มันก็คือเออเขาให้หาเรือซึ่งนี่มันคือเรือใช่ไหมฮะโอเคครับเขาบอกว่าอยู่ในเรืออย่างนั้นเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ มันอยู่ในกล่องจ้าไม่ใช่กล่องเนี่ยเออไม่ใช่ฮะมันไม่ใช่กล่องเนี่ยแงมันไม่ใช่ที่นี่แล้วมันคือที่ไหนเอ่อ เอ่อเดี๋ยวอยู่แป๊บหนึงนะฮะหรืออยู่บนเสาเรือป่ะหรือเสาเรือป่ะ มองไม่เห็นนะแล้วจะขึ้นยังไงเนี่ยเอ่อแป๊บหนึ่งนะเราจะขึ้นยังไงเนี่ยฮัลโหลเวิลด์เฮ้ เฮ้ โอ้ เอ๊ะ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 เดี๋ยวว่าขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ป่ะขึ้นตรงนี้ป่ะขึ้นทางนี้โอ้ยโอ้นี่ไงนี่ไงเจอทางขึ้นแล้วเจอทางขึ้นแล้วนี่ไงฮะขึ้นมาตรงนี้อ่ะแล้วก็ตรงนี้อ่ะแล้วก็ตรงนี้อ่ะขึ้นมาตรงนี้นิดนึงตรงนี้อีกนิดนึงตรงนี้อีกนิดนึงอย่างสูงเลยอ่ะโอเคฮะมาตรงนี้นิดนึงแล้วก็อ่านี่ไงฮะกล่องอยู่ตรงนี้ฮะสวยงามตัวทีเรียบร้อยฮะแป๊บนึงนะทำไมข้างบนตรงนี้มันสว่างมันสะท้อนแดดอย่างเงี้ยเหรออ๋อโอเคครับ <laughs> ไม่กำลังงงไงว่าแบบไอ้เจ้าติ่งตรงเนี้ยทำไมมันถึงสว่างข้างบนนั่นแหละฮะ Ray Tracing ซึ่งตัวนี้เราต้องเดินกลับไปที่พื้นที่ของเราอีกรอบหนึ่งฮะมันไม่มีจุดวาร์ปกลับอะฮะแล้วเราก็ต้องแบบเนี่ยเดินทำมืดๆแบบนี้สักระยะหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลา fast forward ภาพดิดนิ้วฮะ กลับมาจุดที่สว่างตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาแล้วเราก็ไปส่ง quest ของเรากันเลยละกันแต่ผมแอบสงสัยนิดนึงนะไอ้ถ้ำมืดๆเมื่อสักครู่เนี่ยฮะจริงๆมันน่าจะมีแสงนั่นแหละฮะแต่ว่าแบบนี้มันอาจจะแบบเออเก่าแล้วอย่างงี้ไงมันน่าจะแบบเป็นถ้ำที่แบบสีฟ้าแหละมั้งนะฮะแต่พอดีสีฟ้ามันไปเที่ยวอะนะฮะก็เหลือแต่ความมืดนะโอเคครับเราใส่เข้าไปเลยฮะ R เรียบร้อยอ่ะตัว R ตัว T แล้วก็ตัว X แบบนี้ครับก็มันแบบ NVIDIA ใช่ไหมฮะเขาก็ต้องนิดนึง R T X โอเคครับ Monument Complete เรียบร้อยครับขอบคุณที่เล่นนะฮะ จบแล้วเหรอ เหรอ โอเค แผนกสร้างแบบ Minecraft ของ NVIDIA นี่เขาก็เข้าใจคิดนะ ก็คือแบบใช้เป็นแบบแสงสีเขียวแบบนี้ใช่ไหมซึ่งแสงสีเขียวมาจากตรงไหนมาจากข้างหลัง โอเค ก็คือนั่นแหละฮะอย่างที่บอก ถ้าเป็น Minecraft แบบ shader ธรรมดาเนี่ยฮะแสงมันก็จะแบบเป็นสีขาวอย่างเดียวใช่ไหมฮะแต่ว่าพอเป็น Ray Tracing เนี่ยฮะมันก็จะมีแสงหลายสี ซึ่งแสงมันก็สามารถเล็ดลอดมาตรงรูตรงนี้ได้อ่าฮะสะท้อนมาตรงน้ำอย่างนี้นั่นแหละฮะมีความสวยงาม แต่ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกัน ขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายชอบ Ray Tracing กันหรือเปล่าฮะคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างกันได้เลยฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย